ต่างเขาพูดดึก
ครับเราสั่ง
พูดอะไร โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
น้อยหน่า นะครับ มาจากสกลนครนะครับ
ภาษาอังกฤษทุเรียนว่าไง
มี3สายพันธุ์ เดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับ
ผมก็ไม่ได้ทุนสมัยก่อนเนี่ยเป็นดอกเตอร์เนี่ย ในอ้วนเรียนคู่นะ
ประมาณ 3-4 วันนะครับถึง
อยู่ภาษาไทยเนี่ย
นะครับ สั่งจากเพจเพจหนึ่งนะครับ
บ่ได้หยังเหนียว
ก็มาดูครับว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โหครับ เปิดออกมานะครับ ก็ สภาพก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่เนาะ ไม่บอบช้ำมากนะครับ
เป็นงานมันหยังไงล่ะที่นี่นะแต่พี่ข้าวน้องว่าพาไปเลย
เดี๋ยวลองแกะดู
ไปเฝ้าอย่างพาน้องไว้เถอะ
ดูครับการบรรจุ
พูดเนาะ พูดอย่างงามๆแม่ง
มีห่อให้ด้วยนะครับ กันกระแทกกันขยับเขยื้อนนะครับ
ทำไมกันที่ว่าหรอ
โอ้การห่อหีบห่อค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีคอนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
เรียนอยู่ดีล่ะ
ที่เราสั่งมามี 3สายพันธุ์นะครับ
คนหอมนี่ล่ะ
เขียวเกษตรนะครับ6ต้นนะครับ น้อยหน่าม่วง น้อยหน่าคลั่ง
แล้วอยู่ใส่ว่าเรียนก่อน
นะครับ
เงียบไหม
หลายๆชื่อที่เรียกนะครับ ออกสีม่วง8ต้น แล้วก็น้อยหน่าหนังภูพาน
แย่เรากี่เราจะบอกโทรบอก
อีก 6ต้นนะครับ
แย่
เนี่ยมีชื่อบอกนะครับ อันนี้ภูพานนะครับ น้อยหน่าหนังภูพานจากสกลนคร จะมีรอยหักนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ยอดหัก เดี๋ยวเราจะเอาคัตเตอร์คมๆนะครับ มาตัดออก เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นใหม่นะครับ มีชื่อบอกนะครับภูพานนะครับ เราก็แจ้งเจ้าของเพจไปว่าให้ระบุมาด้วยนะครับ แต่ละ สายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็ภูพาน อันนี้ภูพานนะครับ
แย่ว่านจงพูดว่าผัวเจ้านี่คนตายหมดเลยไม่น่ะ เราเคยบอกเจ้าฟังอยู่บ่
ภูพาน
โมเมนต์เราเคยบอกเจ้าฟังอยู่ว่า
อันนี้
คอยพูดเป็นเยี่ยมเลยเนี่ย
เขียวเกษตรนะครับ เขียวเกษตร
สมัยนั้นที่ลองยิ่งถ้าไทยคือทาเรือเด้อ
3 สายพันธุ์นะครับ
ไอ้ลวดเนี่ยมูลนี่มาเนี่ย
ก็ค่อนข้า
มันคนละปืน
งโอเคเนาะ
มาตั้งนี่ ทีนี้ก็มัวเตี้ยหัวความจับแต่คนขาคนความกีตาร์เลยจะหัว
เกษตร
ไอ้พ่อนี่เราดิเป็นสเก็ตระเบิดได้ตัว
เกษตร เขียวเกษตรนะครับ อันนี้ม่วงนะครับ น้อยหน่าม่วงหรือว่าน้อยหน่าคลั่งนะครับแล้วแต่
ก็ได้นวด ท่าน่ะบอกอยู่
พื้นที่จะเรียกนะครับ
เราเป็นทหารพรานปี2555
ก็ยังแยกไม่ออกนะครับ ก็ลักษณะใบแต่ละสายพันธุ์
มาสิเก็บนะ
เหมือนกันหมดนะครับ ทั้งเขียวเกษตร ทั้งภูพานนะครับ แล้วก็น้อยหน่าคลั่งนะครับ
บอกไปที่นี่
เราจะดูอีกทีก็ตอนที่เขาออกผลผลิตมาแล้วนะครับ
เนี่ย
ถึงจะรู้ว่า
เนี่ยสู้เนี่ย
แต่ละสายพันธุ์เป็นแบบไหนนะครับ ท่านใดที่มีประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการปลูกน้อยหน่าก็
ตัวมุ้ย
แนะนำนะครับน้อยหน่าหรือว่าบักเขียบนะครับ
ตัวมุ้ยพอพ่อเลย
บ้านเราอีสานนะครับ อันนี้พันธุ์เกษตร สั่งมาทั้งหมด 20 ต้น สำหรับน้อยหน่าม่วงก็จะชัดเจนหน่อยครับ เวลาเป็นลูกมาก็ออกสีม่วงเนาะ
อิสลามหรือว่ามันอยู่เฮียน
ดูง่ายหน่อย ส่วนพันธุ์ภูพานแล้วก็เขียวเกษตร ก็ค่อยมาดูลักษณะเฉพาะนะครับ เวลาเขาออกลูก เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนับดูกี่ต้นนะครับ เราสั่ง 20 ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ครบไหมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ต้นนะครับ พอดีนะครับ สั่ง 20 ต้นนะครับ ก็ ให้เครดิตแม่ค้านะครับ ส่งไวนะครับ 3-4 วันก็ถือว่าไม่นาน นะครับ การบรรจุหีบห่อนะครับ ก็โอเคนะครับ แน่นหนา นะครับ หลังจากนี้เราก็จะ เอามา พักฟื้นนะครับ สัก
เดี๋ยวผัวเจ้าจะบ่ได้
อาทิตย์หนึ่ง ก่อนที่
ผัวเจ้าพิธีรีตองหลาย
จะปลูกลงดิน นะครับ ก่อนที่จะปลูกลงดินแล้วก็ พักต้น เพราะว่าเขาผ่านการเคลื่อนย้าย
ใหญ่แล้วบอกว่าไผผัวเจ้าบอกผู้เดียวบ่
การขนย้ายมา
เฮ้ยไอ้ปัญหาเลย
ใช้ ระยะเวลานานนะครับ หลายวันก็จะพักฟื้นมาก่อนที่จะปลูกลงดิน
ไอ้จะบอกผู้เดียวบ่
นะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักได้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ
ไอ้
ร้านนะครับ โอเคครับ ร้านนี้ ระบุชื่อพันธุ์มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็พันธุ์ม่วงนะครับ
แล้วบอกผู้เดียวบ่ใหญ่
น้อยหนาคลั่งนะครับ
ไอ้ผมเป็นบ้าแล้ว
ก็แนะนำนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ เราก็จะไปปลูกในพื้นที่นะครับ ริมบ่อริมคลองนกคอกหนองนานะครับ
เฮ้ยไอ้ผมเป็นบ้าแล้วบอกผู้เดียว
บริเวณนู้นต่อไปนะครับ ค่อยรีวิวให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ